2025 Toyota Vios มาพร้อมการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ทำให้ซีดานรุ่นนี้ดูพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกถูกปรับใหม่ให้มีความสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าใหม่แบบไดนามิกไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวพร้อมไฟ DRL และไฟท้าย LED แบบใหม่ช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสารกว้างขวางและให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น แผงคอนโซลออกแบบใหม่ใช้วัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มนวลและดูหรูหรา หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น พร้อมพื้นที่วางขาที่กว้างขวาง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติช่วยให้ห้องโดยสารเย็นเร็วขึ้นและรักษาอุณหภูมิให้คงที่ ขุมพลังของ 2025 Toyota Vios ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร Dual VVT-i ให้กำลัง 106 แรงม้าและแรงบิด 140 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ได้รับการปรับจูนให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-22 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เป็นรถที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล ช่วงล่างของ Vios 2025 ถูกปรับให้มีความนุ่มนวลและเกาะถนนดีขึ้น ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับให้มีน้ำหนักเหมาะสม ทำให้ควบคุมง่ายทั้งในเมืองและบนทางหลวง ด้านความปลอดภัย Vios 2025 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และระบบเตือนมุมอับสายตาเสริมด้วยถุงลมนิรภัย 6 จุดกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยจอด เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกเส้นทาง Toyota Vios 2025 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่ต้องการรถซีดานที่มีทั้งความหรูหรา สมรรถนะที่ดีและเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่กว้างขวางขุมพลังที่ประหยัดน้ำมัน และระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้ Vios ใหม่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ